สวัสดีครับ เคยมองดูเครื่องจักรกลไกที่มันซับซ้อนซับซ้อน แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ไหมครับว่า เอ๊ะวิศวกรเขารู้ได้ยังไงนะว่าชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับเบื้องหลังการเคลื่อนที่ที่น่าทึ่งพวกนี้กัน ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่าทรงพลังสุดๆ หรือว่าแขนกลในโรงงานที่ทำงานได้เป๊ะมากๆเลยเนี่ย เบื้องหลังความมหัศจรรย์ทั้งหมดนี้นะครับ มันมีหลักการพื้นฐานที่บอกเลยว่าเรียบง่ายมากๆซ่อนอยู่ครับ และวันนี้แหละเราจะมาเปิดกุญแจไขความลับนั้นไปพร้อม ๆ กัน และกุญแจดอกสำคัญที่ว่าเนี่ยนะครับที่จะปลดล็อกความเข้าใจทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็คือแนวคิดแรกที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวละครหลักของเรื่องนี้ที่เราต้องทำความรู้จักกันก่อนเลย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าวัตถุแข็งเกร็ง หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rigid body ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะครับ ก็คือลองนึกภาพวัตถุอะไรสักอย่างที่มันแข็งโป๊กเลย แบบว่าสร้างจากอิฐที่ติดกาวไว้อย่างดีสุดๆ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน จะโดนแรงอะไรกระทำก็ตามเนี่ย รูปร่างของมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ซึ่งไอ้สมมติฐานนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ทำให้การคำนวณทุกอย่างมันเป็นไปได้ โอเค พอเรารู้จักพระเอกของเราแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่ามันเคลื่อนที่ได้แบบไหนบ้าง รูปแบบที่เรียกว่าพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเลื่อนที่ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการไถลไปเฉยๆนี่แหละครับ แล้วเจ้าการเลื่อนที่เนี่ยนะครับมันก็ยังแบ่งย่อยได้อีกเป็น 2 แบบนะ แบบแรกเลยทางซ้ายมือเนี่ยคือการเลื่อนที่แบบเส้นตรง อันนี้ง่ายมาก ลองนึกถึงกล่องที่มันไถลลงมาตามทางลาดตรงๆ เห็นไหมครับว่าทุกๆ จุดบนกล่องเนี่ยมันจะเคลื่อนที่แบบเส้นตรงขนานกันไปหมดเลย ส่วนทางขวาครับ อันนี้คือการเลื่อนที่แบบเส้นโค้ง อ่ะลองนึกภาพกระเช้าของชิงช้าสวรรค์ดูนะครับ แต่เอาย้ำว่ากระเช้ามันไม่ได้หมุนนะ มันแค่เคลื่อนที่เป็นวงกลมไปกับตัวชิงช้า นั่นแหละครับ ทุกจุดบนกระเช้ามันก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งที่เหมือนกันเป๊ะๆเลย เอาละครับ นั่นคือแบบแรกนะ คือการเลื่อนที่ ทีนี้มาดูการเคลื่อนที่แบบที่ 2 กันบ้าง ซึ่งก็คือการหมุนครับ แต่มันเป็นการหมุนแบบพิเศษนิดนึงนะ คือการหมุนรอบแกนที่ถูกยึดเอาไว้กับที่ครับ คือในการหมุนแบบนี้นะครับ หัวใจของมันเลยก็คือ วัตถุเนี่ยมันจะหมุนอยู่กับที่เลยครับ หมุนรอบแกนกลางของมัน นึกภาพออกไหมครับลองนึกถึงแผ่นเสียงบนเครื่องเล่นก็ได้ หรือใบพัดของพัดลมก็ได้ครับ เห็นไหมว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันหมุน แต่มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย นี่แหละครับ คือการหมุนรอบแกนที่ตรึงอยู่กับที่ เอ๊ะแล้วถ้าเราจะอธิบายการหมุนเนี่ย เราจะอธิบายมันยังไงดีล่ะครับ คือจะบอกว่ามันหมุนเร็วหมุนช้า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องมีตัววัดที่มันชัดเจนกว่านั้น ซึ่งก็คือค่าทางฟิสิกส์ 2 ตัวนี้เลยครับ ตัวแรกเลยนะครับ เราเรียกว่าความเร็วเชิงมุม หรือสัญลักษณ์ก็คือตัวโอเมก้า พูดกันแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือความเร็วในการหมุนนั่นแหละ ครับ ตรงตัวเลย บอกให้รู้ว่าวัตถุชิ้นนั้นน่ะ มันกำลังหมุนเร็วแค่ไหน แล้วก็ตัวที่ 2 ครับ มีความเร็ว แล้วก็ต้องมีความเร่ง นี่คือความเร่งเชิงมุมหรือตัวอัลฟานั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะคอยบอกเราว่าไอ้การหมุนที่ว่าเนี่ยมันกำลังเร็วขึ้น หรือว่ากำลังช้าลงอยู่หรือเปล่า ง่ายๆ แค่นี้เลย โอเค ถึงตอนนี้เราได้รู้จักการเคลื่อนที่แบบพื้นฐานสุดๆ 2 แบบไปแล้วนะครับ คือการเลื่อนที่กับการหมุน ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมร่างกัน เพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันในโลกของความเป็นจริง ซึ่งเราเรียกมันว่าการเคลื่อนที่บนระนาบทั่วไปครับ อ่ะ มาดูกันทีละส่วนประกอบเลยนะ ส่วนแรกที่เราเพิ่งคุยกันไป ก็คือการเลื่อนที่ล้วนๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่า รถคันนี้มันแค่ไถลไปข้างหน้าเฉยๆเลย โดยที่ล้อไม่หมุนนะ ตัวรถก็ไม่ได้เปลี่ยนทิศทางอะไรเลย นี่แหละครับ คือการเลื่อนที่แบบเพียวๆเลย แล้วก็นี่ครับ ส่วนประกอบที่ 2 ก็คือการหมุนล้วนๆ เหมือนกับเฟืองอันนี้เลย ที่มันก็หมุนติ้วๆอยู่กับที่ของมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยสักนิด และนี่คือไคลแม็กซ์ครับ การเคลื่อนที่บนระนาบทั่วไป แท้จริงแล้วมันก็คือการเอาการเลื่อนที่บวกกับการหมุน แค่นั้นเองครับ การเคลื่อนที่ที่ดูซับซ้อนต่างๆ เนี่ย มันก็คือการเอา 2 อย่างนี้มารวมกัน อ่ะ นึกภาพตามง่ายๆ เลยก็คือล้อรถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนไงครับ คือตัวล้อมันทั้งเลื่อนไปข้างหน้า แล้วมันก็หมุนไปด้วยในเวลาเดียวกัน นั่นแหละครับ คือการเคลื่อนที่บนระนาบทั่วไป แล้วคำถามก็คือ การที่เรามานั่งแยกส่วนประกอบการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ย มันสำคัญยังไง ผมบอกได้เลยครับว่าสำหรับวิศวกรแล้วเนี่ยนะ เรื่องนี้คือทุกอย่างเลยครับสำคัญมากๆ ก็เพราะว่าพอเราเข้าใจหลักการพื้นฐาน 2 อย่างนี้ปุ๊บ วิศวกรก็จะสามารถออกแบบแล้วก็วิเคราะห์เครื่องจักรกลที่ขับเคลื่อนโลกของเราได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของลูกสูบในเครื่องยนต์ การคำนวณแรงที่เกิดขึ้นในแขนต่อที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งการออกแบบล้อช่วยแรงหรือ flywheel เพื่อให้มันเก็บแล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาได้แบบนิ่มนวล คือเรียกได้ว่าสามารถทำนายพฤติกรรมของเครื่องจักรทุกชนิดเลยครับที่มีชิ้นส่วนเคลื่อนที่ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ดู ในเมื่อตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าการเคลื่อนที่ที่มันดูเหมือนจะซับซ้อนมากๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็แค่การผสมผสานที่เรียบง่ายมากๆ ของการเลื่อนที่กับการหมุน ลองมองไปรอบๆ ตัวเราสิครับ เราจะมองเห็นระเบียบที่สวยงามแบบนี้ซ่อนอยู่ในการเคลื่อนที่ของสิ่งของอะไรได้อีกบ้าง